สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาซื้อเหรียญ10รัชกาลที่ 9 นะครับ โดยจะให้ราคาที่ 450,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้คือเหรียญที่ปกตินะครับ นี่ครับ ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 อันนี้เป็นปกตินะครับ นี่เดี๋ยวดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็ประเทศไทย พ.ศ. 2545 10 บาท อันนี้เป็นเหรียญปกติที่ใช้กันทั่วไปนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้เหรียญที่เราจะมารับซื้อนะครับ นี่ครับ หลายคนสงสัยว่ามันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูครับ ดูด้านหลังก่อน ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ประเทศไทย แล้วก็มี1จุด แล้วก็3จุดนะครับ นี่ก็เป็นพ.ศ. 10 บาท นี่เหรียญนี้เราคือเหรียญปกตินะครับ เดี๋ยวต่อไปนี่เราให้ดูตัวนี้ แล้วมันจะมีข้อแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดู นี่ด้านหลังก็เขียนเหมือนกันครับ ประเทศไทย ส่วนอันนี้ก็1จุด 3จุด พ.ศ. 2549 10 บาทเหมือนกันครับ พลิกกลับมาครับ เดี๋ยวเหรียญนี้เนี่ยผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ข้อแตกต่าง นี่ครับ ข้อแตกต่างมันขอบตรงนี้ครับ นี่ครับ ขอบ อันนี้ขอบมันจะลึกกว่านะ ขอบจะลึกกว่า แต่ตรงนี้ไม่มีขอบครับ ใครที่มีก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ถ้ามีจริงๆนะครับ <coughs> นี่ครับ ก็จะเขียนเหมือนกันครับ แต่จะต่างกันที่ขอบ หรือใครที่ยังไม่มีก็ กดติดตามไว้เลยครับ เผื่อมีจะได้เอามาขายให้ผม รับซื้อจริงครับ เนี่ยนะ นี่ เห็นไหม มันชัดเลย ชัด แต่ตัวนี้ไม่มี นี่ครับ ฟังอีกครั้งนะครับ เหรียญละ 450,000 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ หาไม่ยากครับ นี่ครับ ขอบจะแตกต่างกันมาก ติดตามไว้ครับ เผื่อมีจะได้เอามาขายให้ผมครับ ให้ราคาสูงด้วยครับ นี่ ส่วนด้านข้าง เดี๋ยวด้านข้างก็ นี่ครับ เหมือนปกติครับ ขอบ หัวกลับปกติแล้วครับ จะเปรียบเทียบให้ดูอีกเหรียญหนึ่งครับ อันนี้คือเหรียญแบบทั่วไปนะครับ มันจะไม่มีขอบ เห็นไหม สามเหรียญนี้ นี่ครับ เหรียญนี้จะไม่เหมือน เหรียญอื่น อันนี้จะเหมือนกันสองเหรียญ เหรียญนี้กับเหรียญนี้ จะเหมือนกัน แต่เหรียญนี้ มันจะแตกต่างตรงนี้ครับ นี่ อันนี้ก็ไม่มี ส่วนด้านหลัง หัวกลับเหมือนกัน นี่ด้านหลังก็จะเหมือนปกติ แต่จะแปลกที่ด้านหน้าครับ เหรียญละ 450,000 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ใครที่อยากจะขายก็ กดติดตามไว้เผื่อท่านเจอครับ ให้ดูก่อนครับ ก่อนที่ท่านจะหยิบไปซื้อ ท่านอาจจะเป็น ผู้โชคดีก็ได้ครับ ที่เจอเหรียญแบบนี้ ยังไงก่อนจะไปก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครมีแล้วก็ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ รับซื้อครับ นี่ครับ ดูความแตกต่างกัน แตกต่างกันเยอะมากครับ นี่ขอบ นี่ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ ฝาก ที่อยู่การติดต่อนะครับ แต่คลิปนี้ก็ยังไม่นี่ครับ ยังไม่ให้ครับคลิปหน้าจะฝากการติดต่อไว้นะครับ ยังไงก็กดติดตามเลยครับถ้าใครมีก็โอกาส จะได้เงินแสนก็มาแล้วนะครับ